และก็มีเรื่องขอความร่วมมือจากกองพลจักรวรรดิดาวรวยพันฮาร์ดคอร์ทุกคน รวมทั้งวีต่างๆทุกๆวีด้วยให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดแต่ไม่ต้องเคร่งเครียดเพื่อเป็นต้นบุญต้นแบบและยังศรัทธาที่จะไม่เกิดให้เกิดแก่ชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมานะจ๊ะ และยังเป็นการรักษาศรัทธาที่เกิดแล้วให้มีเปี่ยมล้นยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นถนนสองเลนในเขตพื้นที่ต้อนรับพระธุดงค์ขอให้งดการจอดรถที่ริมถนนทั้งสองฝั่ง ให้หาที่จอดให้เรียบร้อยแล้วจะไปจอดที่ไหนอาจารย์
ก็จะมี มีลานจอดมีโรงเรียนมีวัดนะมี
อ๋อมีลานจอดรถอยู่แล้ว ให้หาที่จอดให้เรียบร้อยก็หมายถึงอย่างนี้นะจ๊ะ ชัดไหม อ่าใครว่าชัดขอให้รวยนี่นะ <laughs> และขอให้เป็นเกตงดการขับรถแซง นี่นะแซงคือซิ่งนั่นแหละ อย่าไปแซงกันนะจ๊ะ แล้วก็เรียงจัดระบบระเบียบ แม้เราจะรีบไปก็ตามเนาะ เราต้องจัดระเบียบของใจเราก่อน ให้เป็นระเบียบถ้าใจเราเป็นระเบียบเดี๋ยวรถก็เป็นระเบียบ แต่ถ้าเป็นความจำเป็นจริงๆนี่นะ
ครับ
แซงได้เออ แต่ไม่ควรปิดถนนวิ่งเลยนะจ๊ะ
ใช่
ไม่ใช่ปิดถนนวิ่งเลย
ไปหนึ่งเลนมาหนึ่งเลน
ไปหนึ่งเลนมาหนึ่งเลน
ไม่ใช่ไปสองเลน
ไม่ใช่ไปสองเลน ใครไม่ปิดถนนจงรวย จงรวย จงรวย นี่ปฏิบัติตามกฎจราจรแค่นั้นเนาะ ควรเอื้อเฟื้อเส้นทางให้กับผู้ที่สัญจรไปมาให้เขาได้รับความสะดวกด้วย อย่างนี้นะจ๊ะเขาจะได้ไม่ลำพึง นี่นะเออ ไม่ลำพึงอะไรต่างๆอย่างนี้เนาะ เราจะได้มีแต่คำสรรเสริญอนุโมทนาสาธุการนะ